เล่นน้ำบ่สิพาไปเล่นนำผู้สาว
ครับมื้อนี้เขามีเมนูเนื้อครับผม โอ้แม่นก้อยครับมื้อนี้เขาจะผัดกะเพราครับผม กะเพราเนื้อนี่แถวบ้านนี่หากินยากครับผมต้องมีเนื้อ แล้วโดนได้กินครับ
บ่มีคนขาย
อ่าเนื้อโลละแพงครับแถวนี้ บรรยากาศโอ้มีบ่าวเสื้อแดงรถ สีหยังเขาเอิ้นสีจั่งซี้ สีใบตองบ่
ที่ไปตัวครับที่ไปตัว
<laughs> สีใบตอง
ที่ไปตองกล้วย
ใบตอง ตองกล้วยบ่จั่งซี้ โอ้ได้รถงามแท้ว่ะ
ไปตองกล้วยก้อนครับ
เยอะครับมื้อนี้แต่ว่าอาจสิบ่เบิดครับผมอาจจะเฮ็ดเมนูใหม่ก็ได้แต่ว่าตับนี่เราสิหั่นใส่ผัดกะเพรานำ
ได้แล้วนี่
โอเค นะครับสิเอาเผ็ดๆพอดีแซ่บๆครับผม ใส่พริกน้ำปลาหอมๆ
ออกควงเลยจังจังได้
ครับ หัวใส่กระทะในตำนานเนาะครับผม
กระทะกระทะกระทะปิดกระทะ
ผมจะพริกกับเครื่องกระทะแล้วครับ
มันเริ่มเดือดร้อนไปอยู่แล้ว
เอา ขูดมันเบิดเสียดาย
เพราะว่าตัวข้อมันบ่เวอร์ไหมมันน้ำเหรียญที่บริเวณครับบริเวณก็บริเวณ แต่ค้อนก็บ่เวอร์
เตรียมเขาทุบออกครับผม
เอาลงยากเลยห้อง นั่น แต่ว่าเขาโดน แต่ด้วยแต่ เกิดโทษบักห่าน
คุยเรื่องเกมมันนี่ครับ
มันปรับใหม่ทำได้
นั่นเรียบร้อย
เกิดแม่น่ะ
นะครับเนื้อเขา ตับสดๆอันนี้ควรตับครับผมนี่มันๆแล้วก็เนื้อสับ
ข้ามากี่โกงครับคุณไหม โอ้โห
แซ่บบ่แซ่บแนว
แต่ใบกะเพราหาได้ส่ำนี้ครับฤดูนี่มันอึด แต่หอม เดี๋ยวเฮ็ด กะเพราถาดแซ่บกะเพราเนื้อ ความหอมของกระเทียมกับพริกก่อนกันแรก
ว่า บอกว่าแค่อยู่
โอเคครับผมที่ พวดมันลงไป โอ้เป็นหน่อยครับ ครับ ตับงัวครับผม หัวหอมๆครับแบบนี้กะเพราเนื้อ ก็เป็นโล่แบบนี้
โลแล้ว
<laughs> เนาะ โอ้ดีก็พริกกระเทียมเลยโอเค
เออเดี๋ยวมัน
สุดยอดครับผมรับรองแซ่บกว่าหมูแซ่บกว่า
ไอ้สี่แค่
กะเพราทะเลครับกะเพราเนื้อหอมเนื้อ
นอนแค่นอนสอง นอนสองมือสามมือข้างเป็นที่มันเจ็บ
เดี๋ยวสิขัวแห้งๆครับผม
แต่โทรศัพท์ห้อง
เดี๋ยวมันแตกๆ
ง่ายเลย ข้างหน้าเป็นครับข้างหน้า
โอ้ยน้ำลาย นี่ครับต้องขัวแห้งๆครับผมกะเพราเนื้อนี่แซ่บต้องเติมผักน้ำครับ เขืออ่อนๆกับถั่วฝักยาว เดี๋ยวนี้สีสันน่ากินครับผม ปรุงรสครับนี่นี่ อันนี้ซอสญี่ปุ่นครับนี่ ใส่ลงไปออกหวานๆครับ
ถ้าหนุนออกหวานเนาะ
ขาดอะไรกันครับรสดี อูมามิ
พ่ออยู่บ่อูมามิเฮา
ว้าว อู้
กี่ตัง
<laughs> โอ้ดีหอมครับผมพริกไทยดำ โอ้ย น้ำตาลครับโลได้จะหวานได้อยู่ว่าแซ่บเนื้อ ซอสหอยลงไปครับ กินนิดหน่อย อ๋อ นี่ครับผม แค่นี้ครับ เปลี่ยนสีสันเลย
เน้นเน้น
แซ่บมากครับผม ใส่ผักนี่ไงสดกันครับผม ใส่กะเพราบานๆเขาลงไปครับ หอมบ่กะเพราไหม
หอมอยู่
กะเพราอยู่สวนนั้นแต่โคงต้นใหญ่ครับผมเดี๋ยวกะเพราอยู่สวนเต็มนี่ละ เดี๋ยวสิเพาะไม้อยู่เอาเอาในมันมาอยู่ครับ กับพัน เอาพันหอมด้วยล่ะ
อันเผ็ดนะ
อืม ทีพอแล้วเดี๋ยวใบกะเพราสิบ่งาม ครับเขาหุงมาแบบ เป็นเม็ดนุ่มๆเลยล่ะครับผม หุงแบบใส่น้ำได้หลายกับบ่แฉะครับหมอของเขาใหม่ดีมากเลย มีแต่นุ่มอย่างเดียว ครับ ติดกันสะใจเลยครับวันนี้ พอประมาณนะครับเพราะสิเน้นกลับ ราดลงไปครับผม ภูเขาไฟบ่ครับที่นี่ สะใจได้เลยครับผม เดี๋ยวไปซดกันครับ พริกน้ำปลาหอมๆ
เสียกมา
ครับน้องใจกำลังตากเผาโซ่แก้บ่ซ้ำนี่
โอ้เกียเกีย
เดี๋ยวเนาะ
ครับเผายังมันหน่วยใหญ่แต่ที่แรกว่าหน่วยใหญ่แบบนี้นะครับ
แต่แต่น่าสิได้อยู่ดอก
เอา วางมือแล้วล่ะ ครับ เดี๋ยวนุกเกอร์มา ยังลงกันนะก็ จะจัดมุมกินข้าวกันก่อนครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
โอ้เดี๋ยว
นอนอีกแล้ว
มัน
หนาพอดี
ว่ามันมาต่ำผมว่าน้องพี่ เดี๋ยวพี่
ห้วน ผู้ใดก็จะใส่ไปยังด้วยนะช่วงนี้
สุดยอดเลยทางหอน
ในบ้านมือหาหน่อยยันขอเบืออยู่
ขอเบื่อหรือขอใบ
ขอเบือ เบือซะก่อน
เดี๋ยวยับไปเพิ่มน้อยฮะกิน นั่งกันปะ เอา จัดเลยครับผม แสบๆน้ำกันครับที่นี่ นั่งไหม
สอน
เดี๋ยวจักก่อน
ไม่อยาก
ถ้าอยากให้แซ่บเหนียวน้ำปลาลงเล็กน้อยเพราะว่าเฮ็ดแบบเติมน้ำปลาครับผมมันสิกลมกล่อมพอดีเลยน้ำปลามันสดๆ
ซิมงานแซ่บอยู่ที่
อืม อืม แซ่บมากเข้าเนื้อ โอ้ยน้ำปลาลง แข่งกับเราเพิ่มได้อยู่บ่ เงิน <laughs>
มัน
โอ้ยน้ำปลาลงเพียงใด
มันจะกินร้านเหล้าเพียง
ไอ้ไปชิมร้านเราอยู่
ได้ได้ได้คอยกินดูอยู่
ดูสีบ่นี่เดี๋ยว
สีหรอ
โอ้ยน้ำปลาลงเล็กน้อย
เปิดร้านเจอกันได้
ครับลองเนื้อไม่มีใครเอาไปเฮ็ดผัดขายครับผมเนื้อมันแพง
โลละสามร้อยกว่าเนาะ
อืม
บ้านเราบ่ค่อยเฮ็ดดอก
บอกเลย น้ำปลาหยอดๆหน่อยครับ ตับเองได้ตับ มันจะแซ่บขึ้นเลย แซ่บมาก
อย่าให้เด้อเดี๋ยว
เจ้าเผ็ดวะ
เผ็ดจังหน่อยแหละ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
มันเผ็ดฮ้อนเนาะมันนี้มันพริกไทย
คือต้องหอนนั่นคือหรอก
อย่างเป็นไทดำขูลงเหิมด้วย แซ่บมาก
เคียงเคียงกันนี่ ไม่ไม่บ่ได้
เอาละ มีน้ำคนเดียวผมแล้วพากันเฮ็ดแจ่วมาเอง มีน้ำเย็นๆกินน้ำ
นั่นเนาะ
น้ำ น้ำเย็นเขาก็มี แต่แก้วไข่แก้วมันเลยนะ รับรองว่าผิดหวังกับกะเพราเนื้อ หอมเนื้อมันมัน เที่ยงหมดแหละเอาพี่
กินได้อยู่
สะลงไปภูเขาเฮาเยอะแยะตักเอาครับมันใหญ่เลยหนึ่งถือว่าเบิด ผมมีการยอม จัดเต็มครับอยู่นี่
เที่ยวไปเที่ยวข้ามบ้านหาเที่ยวหรือเปล่า เที่ยว ลองแพร่ลองสองลองแพร่
มวนนะครับ หมูไฟแล้ววัน
มาเขาหนาคนเขาเมืองไฟเดียว
บ่
ที่เป็นลองในวันละแพร่ มันมันลองแพร่น้ำตนบึ้มบึ้มโอ้ย
หรือน้ำตกของเราไอ้
ตกยังเด็ดเลยตัว
ไป
อืม เผ็ดกว่าพริกร้อยเม็ดมื้อนั้นเลย
เผ็ดกว่าอีก
<laughs> พริกได้ลงหลายบ้าง
เผ็ดน้ำมันพริกกันนี่บ่
เจียวเราบ่ได้ใส่ เราใส่อยู่ครับประมาณสามสี่ห้าหน่วย แค่นี้ก็เผ็ดมากแล้ว
ผมบ่เผ็ดน้ำมันพริกปานใดดอก
อืม
มันฮ้อน
ข้างเต็มอยู่ตับ หอมมากครับผม เดี๋ยวพ่อเขาบ่หลายเดี๋ยวพ่อบ่หลาย ยังสิรุนแรงกว่านี้
หลายผิดหลายกันดี
มันเกิดพ้นใส่พริกครับ <laughs> อากาศมันร้อนมาถึง
ครับ
จากรุ่นนี้ หวาน <laughs> เผ็ด เพื่อนน้องเอิญมาว่างครับผม ชวนดู หยับคลิปเลย เราเห็นแบบถาดที่ไงกินได้หลายคนเต็มที่เลย แต่นี่ก็พอดีครับ ลงมาแล้ว
อืม
เย็นช่วยช่วยเอาง่ายมั้ย
โอ
ใบผักกระเดา
้
สะใจ แบบสะใจครับตรงแบบนี้แหละเผ็ดเผ็ด มาหยุดมาอยู่ ลองเบิ่ง มักเผ็ดเจิงไปอีก มันเกิดได้หลีนะครับอย่างนี้
อืมกินแก้วกินแก้วตำรวจเพิ่งสังเกตเพิ่งเพิ่งเพิ่งสังเกตเห็นลายเลยเนี่ย
<laughs> อืม ได้ดีกินน้ำครับ ลองเบิ่งเนาะ
ยังได้เจ้าน้ำงามบ่
คือต้องเติมพริกอีกครับ
เพิ่งเห็นลายไหม
เพราะพริกผมไม่เห็นน้ำพริกนี่เป็นพริกเย็ดตึงครับ
โอ้
นี่มันเดี๋ยวต้องมีความ
<laughs> ใส่อยู่สี่หาหน่วยนะครับผมใส่แต่ต่ำน้ำน้ำ มันเลยเผ็ดร้อน ใส่บักเขือใส่บักถั่วลงน้ำครับผมบอกเลยเข้ากันที่เรา เพิ่มปริมาณหวานผักพร้อม ใช่เดี๋ยวหอมๆ
อืมสุดยอดสุดยอด
เอาแล้วน้องเบียร์ประวันมูแล้ว เตรียมน้ำมัดไหม
อืม
มันเถอะ
บ่แม่น
ตับก็แซ่บไอ้ตับนี่ของมันมัน
อร่อย
เข้าใจคือจังบ่พาเบิดแก้วบ่
แกหน่อยนึงพอดีหน่อยนึง
นี่น้ำมันสิหวานน้ำแข็งมาเลยเนี่ย
อันนี้สีละวัน
อืม น้ำรับรองสุดยอด
ใช่
เกี่ยวน้ำครับผม
น้ำเหมือนเหล่าตักน้อยยัน
ใจแบบโหดครับผม ผมจะสีต้องผัดนะครับกับพริกเต็มนึงเนาะ
โอ้ทอดไข่ก็หมดที่หมด
เกิดยกมือก่อนมูเว้ย
ได้หาข้าวหาข้าวกันนะ
ครับครับมาลอง ต่อต่อ
เกลือไผ่ใส่น้ำนุ่มเลย ออกมา
ของไผ่ของมันเลยเนี่ย
พอแล้วพอแล้วมีน้ำมันอยู่ข้างใน
ของไผ่ของมันของไผ่มัน
สภาพแบบนั้นน้ำจะบึ้งเหี่ยว
โอ้ยเสียรถนะ
บางครั้งมันก็สิกินมัน
ตับล้วนครับผม อืมมันครับ หอมตับ
อุ้ย
เดี๋ยวพ่อหอม
พอดีปะหาน้ำตัว
เยอะมาก
เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะเปียกกันนะเบิ่งกันนี่ครับเอิญพอดีแซ่บเป็นหนังหมูครับผมทำเนี่ย
พอดีกินหน่อย พอดีแซ่บเป็นหนังหมู
อืมจะทำเป็นหวานอยู่ดีอ่ะ
พอดีกิน
บางทีแก้เนี่ย
เจ้าเดียวกันมัน
อืม
คนละแซงไง
ไม่ใช่
ไอเดียว
หันหาน้ำข้าวกันหมดแล้วครับพี่
ก็ใส่น้ำแข็งลายบ่เสียบ มันเป็นรสสด
นั่นแม่นเสียน้ำรสชาติน้ำมัน
แบ่งกับน้ำแข็งไปแน่เลยจืดตัวเลย
เอาพี่มาใส่เขาพี่ บอกน้ำเนี่ยบอกว่า เป็นไงนุ่มไรอ้อย คอยแฟน
แซ่บแซ่บหิว
บ่เผ็ดเลยว่ะ
ต้องห่วงครับ
แซ่บสามารถเลยครับ ผมเลยอ่อยร้อยแฟะค่อยค่อยเซียน บ่ค่อยไปได้ครับไม่ได้หาใหม่ครับ
โอ้ บอกไวพอ
บ่ค่อยบ่ค่อย หาใหม่
เอาเจ้าไหม
เอาใจน้ำนั่น ส่งขอความหาแฟนอยู่บ่ค่อยแล้วนะครับ
เขาต้องเอาสินมาใส่ให้ มันจังสิหวานบ่ เขาเอิ้น
มาดูก่อน
บ่ฮู้
เกี่ยวจอ
เขาจะบอกเอาตะปูมาตอกไว้นี่
แม่นๆ
อืม
ตะปูผีบ่
จักแล้ว ถึงมีถาดเหล็กขึ้นบ่ครับมันจะหวาน เอาเหล็กมาฝัง
โอ้พ่อเอาลงกินมาแล้ว
เกียครับ เอามาสูซอ แบบต่อครับผม น้ำปลาหอมหน่อยปลาสด
พอดี
เริ่มเริ่มเคลียร์พริกกินแล้วครับเท่านี้เฮ็ด
เริ่มเคลียร์แล้ว <laughs> ที่แรกโกยเอาโกยเอาข้างหลังก่อนเอาแล้วครับผม
เริ่มเคลียร์พริกกินแล้วครับเนี่ย
อืม
โอ้ เอ้ยจอย เอ้ยของมึงอีกแล้ว
จะพาไปฝากไปอ่างน้ำอยู่
<laughs> ทางนี้ลุกล้ำไปทางอื่นแล้วครับนี่ เสียงว่ากินหลายก็มูทางนี้
โอ้หมดเลย
<laughs> มาเส้นหนึ่งเดียวว่า มาตัวไหมอืม
หวานมาได้ไหมเนาะ
ที่เดิมเลย ไอ้เบิร์ดเหนือมันแพงใช่ไหม ส่วนใหญ่มาผัดกะเพราตัวเสีย คนบอกเอากระป๋อมเอาแง่มาผัดครับโอ้ยบอกเลยโทษทีหาเลยครับลูกนั้น
หายาก
หายากกว่าเนื้ออีกครับ
<laughs> เนื้อหาน้ำตลาด
อืม
หมดเนี่ย คอยกุนอยู่
กะเพราแง่กะเพรากระป๋อมนี่โอ้ยบ่เคยว่าสิเฮ็ดได้ง่ายครับผม
เดี๋ยวทอด
ทางอื่นน่าจะได้อยู่ครับอาจจะมีหลาย
ทอดไหมไอ้นั่น หยิบทอดมา
แต่ทางนี้ อึดมาก จับแนวเบิดครับให้ผ่านหลาย ไปไปช่วงมันจะเนื้อมันล้วนมาเช่นนี้
พลาดไฟไปเลยเนาะเนาะ
อืม คนใส่บักพริกอิ่มก่อนหมู่ครับ
แซ่บเนาะ
อยาก <laughs> เลือดอยาก
สามแก้วเหรอแก้วน้ำข่อย
<laughs> เอาแบบเยอะ สุดยอดครับ อยากเก็บทองไปปาร์ตี้มาแรงตัว พอดีมีหนุ่มไรอ่อยคอยแฟนเพิ่งมาเล่นน้ำมือแรงเดี๋ยวถ้าจัด
ปล่อยครับ
จักยังอ่ะ
ปล่อยมาครับปล่อยมาครับ
<laughs> เดี๋ยวก็เบิดครับผมเรื่อยๆน้องเขากำลังแซ่บ
คอยแฟนบ่เจ้าเจ้าเอิ้น กูถามมาหา
แฟนอยู่บ้านไหนก่อน
บ่มีครับบ่มี
ทางสมเด็จบอก
บ่มีแล้วครับ
อ๋อ นี่ครับแต่ก่อนนี่ประจำแล้วครับโยมกันประจำแล้วครับนี่เล่นเกมเฮ็ดกับข้าว หลังๆเราไปได้แฟน ทางสมเด็จ
เขาถิ่มครับเขาถิ่ม เขาปลาครับเขาปลา
เขาไปทำงาน
บ่รัวบ่รวย
เนี่ยมาสุภาพเลย
บ่รัวบ่รวยครับบ่รัวบ่รวย
รวยอยู่บ่ซุมื้อนี้
ก็มีพอมีจักหน่อยครับ
นะ เขาเขากลับมาเดี๋ยวเขาอยู่บ่พี่ซะ ไอ้ได้อะแซ่บบ่
จับอาจจะ
สุดยอด ได้กินบักพร้าวบ่หันหน้าเบิ่งกันนะ <laughs> เตือนไว้คลิปหน้าครับผมแซ่บมาเอาเขาเติมอีกคันจะกินเขาอีก แต่พูดดิแซ่บสุดยอดครับผมบอกเลยร้อนเผ็ด
กำลังเล็บมือเนี่ย
เออ
เผ็ดครับ
คู่กับน้ำปลาเนาะข่อยตักใส่เนาะ
นี่ครับเขามีแนวแก้เผ็ดครับผมเอาเป็นหยัง ทุเรียนอบแห้ง ซิมกันแบบแซ่บๆมากเลยนะ เอาซิมก่อนให้เด็ด เว้ยไปไป
บ่
เว้ยหอมไปดิ
บอล ตั้งแต่เหล่าแล้วเจ้านี่
<laughs> เอา
บ่แต่ว่าเอาก่อนหมู่เด้
ติดใจเลยเนี่ยเพลงไหน
อืมอาจารย์
หอม
เสียไปดิ ชิมมันกันนะครับ เสียบ
อืมมันกรอบนอกนุ่มในวะ
งานของราคาดีฝากพี่เล็ก กินสันบ่ อ่าละกินประหยัดพอกินสันละ
ชิม ชิมชิม
เดี๋ยวเขาขอจักสินครับผม หลายสินอยู่อยู่ในนี่ในคนละอันอยู่ สินใหญ่ๆสินเดียวพอเอา มาครับผม
บ่อยากกินไรมันสิเต็มกันเนาะ ความเผ็ดนี่บ่ธรรมดานะ
หอม
จังว่า
ชอบมากครับผมบอกเลย
เอามาหยังอันนี้
หวาน
มันมันคล้ายๆกับเราอั่น
เจ้าเผลอทุเรียนของแท้พันธุ์บุรีสูงเลยครับ
กินเหล้ากับใส่กับบักทุเรียนน่ะตีกันใส่กัน
หวานหอม บ่เป็นหยังทุเรียนกับเขา กูได้ แซ่บมากครับผม